สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับยายแพรพาแซ่บเช่นเดิมค่ะ ในเวลาตอนเช้าหลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เลิกงานแปดโมงเช้านี่ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆ เมนูผัดกะเพราหมูสับจ้าเพื่อนๆ ผัดกะเพรามื้อนี้ยายแพรจะใส่เอ่อถั่วฝักยาวจ้าเพื่อนๆ จะใส่ถั่วฝักยาวจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะได้เพิ่มปริมาณ จริงๆแล้ว ส่วนหมูนี่ยายแพรก็บ่ค่อยชอบกินปานใดหรอกค่ะ จะชอบกินผักซะมากกว่า อ่า เริ่มลงมือเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ โขลกพริกสดแล้วก็กระเทียมเนาะค่ะ โขลกหยาบเอาไปผัดใส่กับน้ำมันจักให้หอมจักหน่อยแล้วค่ะ ตามด้วยหมูสับเนาะค่ะเนาะ หมูสับลงไปแล้วก็ผัด ผัดหมูสุกแล้วเราก็ปรุงรสปรุงเครื่องแล้วค่ะ อ่า การปรุงเครื่องก็บ่มีอิหยังที่มันมากไปกว่าเดิมหรอกค่ะ เพื่อนๆ ก็มีชูรส น้ำปลา น้ำตาลทราย รสดี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว จ้าเพื่อนๆ อืม ผัดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันแล้วหมูสุก อ่า ถั่วพอสุกนี่ค่ะ บ่ต้องให้ถั่วเละเนาะค่ะ ทีนี้ก็ตบท้ายด้วยใบกะเพรา แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วจ้ะเพื่อนๆ ผัดเมนูผัดกะเพราเนาะค่ะ แต่ว่ายายแพรนี่ชอบใส่ซีอิ๊วดำเนาะค่ะเนาะ ตอนที่ผัดหมูน่ะค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำลงจักหน่อย มันจะกลิ่นหอมของซีอิ๊วแล้วก็เฮ็ดให้สีสันมันสวยงามนำจ้ะเพื่อนๆ ตามนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิปล่อยให้เพื่อนๆได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อ่า ชอบยายแพรก็ฝากกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายแพรแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ทุกคนก็ได้ ผัดกะเพราของเราก็ใกล้จะสุกแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆ ดูหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ มากินข้าวนำกันจ้า ผัดกะเพราราดข้าวแซ่บๆ